โอเค คุณต้องเข้าเซิร์ฟวีก่อนนะ โอเค คุณต้องเข้าเซิร์ฟวีก่อน โอเค คุณต้องเข้าเซิร์ฟวีก่อนนะ แล้วก็ทำตามนี้นะ แป๊บนึง ผมเหมือนอาจจะโกงนะ แต่ผมไม่ได้โกง ผมไม่ได้โกงเกมนะครับ มันก็แค่เซิร์ฟวีจริงๆอะ ผมไม่ได้ใช้แฮก เห็นไหม ผมไม่ได้ใช้แฮก มันบินได้อยู่แล้ว ช่างมันเถอะ โอเค คุณต้องเลือกโกโจ โกโจก็คือน่าจะเป็นโฮเลวัน โฮเลวันเหรอ ใช่ มันคือโฮเลวัน แล้วแต่ถ้าเป็นภาษาไทยคุณก็แค่ปรับกดเซตติ้ง แค่นั้น แต่ก็ไม่เป็นเลย โอเค ข้างหน้าคุณต้องแบบกดบวกตรงเนี้ย แล้วก็กด Infinite Awakening แล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆ แล้วก็ปรับบิน มันก็จะวิ่งเร็วขึ้นอย่างเงี้ย หมดแล้วเหรอ ยัง ลงคูลดาวน์ด้วย แล้วก็กดนะฮะ ใครน่าจะเคยเล่นมาก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าต้องทำยังไงในการ แล้วลงคูลดาวน์มา แล้วก็โย
領域展開。
แค่นี้คุณก็จะวิ่งเร็วสับตีนแตกอย่างเงี้ย โอเค คุณลองเอาไปทำดูแล้ว แล้วก็เอาไปแกล้งเพื่อนดูเลย ว่าไม่ได้ใช้แฮกอะ ถ้าเอาเท่ๆก็จะประมาณนี้นะ แต่ตอนขึ้นบันไดมันก็จะแบบทุเรศดึง เพราะมันจะ เห็นไหม เห็นไหม ทุเรศไหมล่ะ มันเดินขึ้นบันได ซึ่งผมก็ไม่ได้เรียนกับเพื่อน อาจจะบอกให้ชวนทีมมา แต่เนี่ยอวตารโฮลัสกาครับ โฮกา ขวางทางเว้ย ใครรู้ว่าใครมากางอาณาเขตได้บ้างนะ ก็ดูแล้วดูแล้วดูแล้ว ที่นั่นคือตอนนี้ผมวิ่งเร็วมาก กีสควีนเหรอ เป็นสกิลทำลายล้างเหรอ เหมือนซิว่าเรจะเบากว่า แต่ถ้าสีม่วง วิ่งแข่งกัน ผมก็ไม่รู้กันว่าปุ่มนี่มันคืออะไร แต่ปุ่มรูปดาวคือ red light อ๋อ แล้วก็เป็นการสอนทำ dummy กดที่เซิร์ฟเวอร์ แล้วก็กดบวกเหมือนเดิมด้วย Block spawn dummy Dummy attacking dummy อ้าว อ้าว ห้าวเหรอ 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 สีม่วง สีแดง สีฟ้า โอเค เมื่อกี้ เอาเป็นว่าเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วผมจะเข้าไปในนี้อย่างนี้ไม่รู้ ผมก็ต้องยืมพลังหน่อยนะ ยืมพลังหน่อยนะ ไปแล้ว ก็คือคุณต้องเข้าเซิร์ฟอีกแล้วก็ พังกรงนี้ยังไงครับ อ้อ ลืมไป คุณรู้ไหมว่านี่คือตัวอะไร ผมไม่รู้นะ ไม่เก็ตอะ แต่ที่รู้คือมันคือโกโจ ใช่ไหมไม่รู้ ผมไม่อิน เดี๋ยวกูจะวิ่ง จะลองวิ่งรอบแมปดู ก็อาจจะบอกว่าใช้โอกาสการตัดคลิปแบบโคตรเนียนนะ แบบไม่ครับ สปีด ไม่ได้ปรับครับ อันนี้ walk speed 16 นะ ไม่ใช่ 16 มันเร็วนะครับ แต่มันคือกับการ walk ปกติเลย แล้วก็แค่ทำบั๊กให้มันวิ่งเร็วขึ้นเฉยๆ บั๊กจริง บั๊กจริงๆ ขวางทางเว้ย กินข้าวดีกว่า ผมจะลองแบบ อ่ะ สมมติคุณจะวิ่งแข่งกับผม ใครที่ทัก งั้นก็มาแข่งกับผมไหมล่ะ มา ตามสีฟ้า ตามด้วยสีแดง ตามด้วยอันติ สีม่วง เพลงไม่ติดลิขสิทธิ์หรอมั้ง ไม่รู้อะ ไม่น่าติด โอเค วิ่งไป เลิฟ อ๋อ แล้วก็มีทริคสำคัญนะครับ ก็คือคุณต้องลอย คุณลองเอาไอ้ทริคนี้ไปแกล้งเพื่อน แต่ผมกางอาณาเขตกลางอากาศไม่ได้นะ กดแล้วเนี่ย เห็นปะ สีม่วง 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 สีม่ ม่วง เอาสีม่วงรัวๆ ไป กระโดด ยิงขึ้นฟ้า ตามด้วยสีแดง แล้วตามด้วยสีฟ้า ผมไม่รู้นะว่า lapis blue มีไว้ทำอะไร แต่ถ้าใครเล่นไม่เป็นเดี๋ยวผมก็ค่อยสอนเล่นเมื่อ EP หน้าแล้วกันนะ โอเค ค่อย จริงๆ อะผมก็แค่ขุดขึ้นไป แค่ขุดขึ้นไปมันจะไปยากอะไร ช่างเถอะ ไป เอาเว้ย อ๋อ มินิเกม แค่ผมทำเกมอะไรที่ไม่ใช่ดอนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยทำนะ แล้วผมก็จะแบน Roblox จากช่องผมด้วย เพราะผมจะไม่เล่น Roblox แล้ว แต่มันจะไม่เป็นสาธารณะแล้วต่อไปนี้ แล้วผมจะวิ่งไปเรื่อยๆ อ๋อ แล้วถ้าพูดถึงแมปก็ ใครก็ถามคนที่รู้นั่นแหละ อย่างไอทีเด็กเปรต ไอทีนั่นนะ เมื่อผม เอาง่ายๆ เดี๋ยวผมทำ POV มีมไว้แล้วกันนะ ก็คือเมื่อผมเป็นสติง เมื่อผมทำโฆษณาสติง แบบไม่มีตังค์ครับ โอเค แล้วก็อย่าเตือน แล้วก็เตือนไปด้วยว่าคลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แบบอธิบายยากอะนะ อ่านยากด้วย เออ ผมชวนเพื่อนมาแล้ว เขาก็ไม่มา ใช่ ไอที มึงต้องมาตามแบบนี้ด้วย ฉันจะวิ่งให้แกดู แล้วก็ไม่บอกนะว่ามันขึ้นยังไง โอเค ไอ้บอกไอทีเด็ก ไอ้เขียว เด็กเขียวนั่นนะ ถ้ายังดูอยู่นะ ถ้าดูอยู่ก็ นี่คือเอ็ง นี่คือฉัน นี่คือเอ็ง และนี่คือกู ถ้าอยากดูนะ ก็ดูเด้
領域展開。
จดจำแน่ มันก็สีม่วงได้ไงเนี่ย นิ่งเลยดิ อ๋อ แต่มันดัมมี่ตอนนั้นด้วย ช่างมันเถอะ แค่แน่ แป๊บนึงนะ ผมกินหมูกรอบแป๊บ โอเค ผมมาแล้ว ตอนนี้คลิปเปิดหน้าแล้วนะ แต่เมื่อเพื่อนผมชอบเตาะลิ้นก็จะแบบ เมื่อเพื่อนผมดีดนิ้วจะรำคาญ นี่คือผม Oh my god นี่ เมื่อเพื่อนผมชอบเตาะลิ้น รำคาญเว้ย ไม่พอ กา
領域展開。
จะดิ สีม่วง สีฟ้า ไม่พอ เลิกเตาะลิ้นสักที เลิกเตาะลิ้นสักที ยังไม่เลิกใช่ไหม เลิกเตาะลิ้นสิเว้ย โอเค แต่ละคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละ